กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ กับผม เค ไอ ดี วี นะครับ วันนี้เราจะมา เล่นเซิร์ฟอ่า สงครามเตียงนอนนั่นเองนะครับ เป็น เซิร์ฟ สำหรับพวก เตียงนอนนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเดี๋ยวเรากด play ไปก่อนเลย ก็ ดีเซิร์ฟนะครับ ไอ พี เซิร์ฟนะครับ ก็นี่นะครับ A P P L E C R A T F T C F นะครับ โอเค พอร์ตไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ โอเค เรากดเข้าไปเล่นก่อนเลย โอเคนะครับ เข้ามาถึง ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะให้สมัครนะเดี๋ยวมันให้ล็อกอินนะครับ เดี๋ยว ครับผมก็โคตรจะ ง่ายเลยนะครับ โอเค ทับ L โอเคเดี๋ยว แล้วก็ตามด้วยรหัสของผมเนาะ โอเค พอ วิธีสมัครก็ทับ R I G I S T E R นะครับ ล็อกอินก็ทับ L O G I N นะครับ แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ตามด้วยรหัสของคุณ พอแล้วก็มันจะค้างนิดนึงนะครับ เพื่อมันทำการกำลังจะทำการวาร์ปนั่นเองนะครับ โอเค พอเรามาถึง spawn นะครับ นี่ spawn ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ อือหือ เป็น spawn ที่ดีมากเลยเนาะ โอเคเนาะ สำหรับใครที่อยากปรับ เดินอะไรแบบเนี้ย เดิน เดินแบบไม่ต้อง ไม่ต้องแบบดึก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 เนาะ เดินแบบนิ่มๆบายๆนะครับ ให้คุณกด เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ โอเค กดเข้าไปการที่ ตั้งค่าแล้วคุณกด มาที่คำว่า V I D E O นะครับ เห็นอันแรกไหม ตอนแรกมันจะเปิดอยู่นะครับ ดูครับ การเดิน ถ้าเราเปิดไว้การเดินมันก็จะมีแบบ มือเราแบบ กระดุกกระดิกไปด้วยนะครับ โอเค ถ้าเราปิดไว้นะครับ จะเป็นแบบมือ มือเราจะไม่กระดุกกระดิกนะครับ โอเค สำหรับคนที่อยากแบบเดินนิ่มๆนวลๆนะครับ ให้คุณปิดเอาไว้เถอะนะครับ นี่อันแรกเลยนะครับ โอเค กากบาทไปโอเค นี่ครับ มือเราก็จะไม่กระดุกกระดิกนะครับ โอเค ก็ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเล่นมินิเกม เวทวอลนะ สงครามเตียงนอนนั่นเองครับ ให้คุณ กดเข้าไปตรงกลางเลย จะมีเขียนว่า B E D B B E B E B B L L อะไรสักอย่างเนี่ยเนาะโอเคพอเข้ามานะครับมันก็จะให้เลือกห้องอีกนะครับโอเคสปาก็ เล็กนิดนึงหรือว่าใหญ่เนาะเออก็เท่าเมื่อกี้นะครับโอเคแล้ว แล้วก็มันจะแหลกหน่อยก็ขออภัยด้วยเนาะ แล้วก็ให้คุณ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับป้ายก็อยู่ตรงนี้นะครับโอเค แหลกหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับโอเคแล้วก็หาห้องเล่นเลยนะครับ อืม นี้กำลังหาห้องเล่นนะครับโอเคห้องนี้แล้วกันเนาะ เข้าทันไหมเนี่ย โอเคเมื่อกี้เรากดอยู่แต่ไม่รู้จะเข้าทันหรือไม่ทันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรารอแป๊บนึงนะครับเผื่อทันนะครับ อาจจะทันอาจไม่ทันนะครับ เป็นคนสุดท้ายไม่ทันนั่นเองนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะ ออกกันเลยดีกว่าเนาะโอเค โอเคมันมีคำนี้แสดงออกได้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปหาห้องอื่นเล่นนะครับโอเค เดี๋ยวรอกันวาร์ปกลับ มาที่สปาวก่อนเลยนะครับโอเค ปึ๊บปึ๊บ เกิดมามันก็หันหันหลังให้เลยนะครับโอเคให้คุณหันหลังไปนะครับ มันก็จะเจอป้ายนะครับโอเค เดี๋ยวจะเข้าห้องนี้แล้วกันนะ น่าจะเข้าทันอยู่หรอกมั้งเมื่อกี้เราแตะแล้วอ่ะสงสัยมันแหลกหน่อยเนาะ มันแหลกมันค้างอะไรหน่อยขออภัยด้วย คิดว่าน่าจะทันอยู่นะครับโอเคทันนะครับ เอาไม่ทัน เอาอะไรวะ โอ้เมื่อกี้ตั้งยี่สิบสามคนแม่งเข้าเร็วจัง อืม รู้สึกต้องรอเขาเล่นเล่นเสร็จนะครับ ช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆมันจะอันนี้หน่อย คนจะเล่นเยอะเนาะครับ ใช่เลยใช่เลย มารอนะจะ โอเค เดี๋ยวเราหาห้องเล่นกันดีกว่าเนาะ หาห้องอื่นๆเล่นกันเนาะ เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้ไม่รู้ทันไหม โอ้โหตั้งยี่สิบคนแล้วโอเคเราว่าน่าจะทันครับ อื เดี๋ยวรอก่อนครับโอเคนะครับ เรา จะ โอเคทันนะครับเดี๋ยวเราจะเลือกสีกันเลยนะครับเวลาเลือกสีนะครับ ให้คุณกดไปที่บล็อกแบบนี้นะครับถือบล็อกไว้นะครับถือบล็อกไว้นะครับมันก็จะเลือกสีเลย โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงเนาะ อีกสองนาทีนะครับเอ้ยไม่ใช่อีกสองคนนะครับมันก็จะเริ่มเกมกันเลยนะ อะไรครับ รู้สึก เขาจะเคยเห็นผมหรือเปล่า เคยเล่นกับผมเหรอ ผมก็จำเขาไม่ได้นะครับโอเค หรือว่าผมอยู่เสียเดียวกับเขาแล้วเขามาเคารพกับผม ไม่น่านะเฮ้ย skin นี้โคตรเท่เฮ้ยมีกางเกงในด้วย โอ้โหเดี๋ยวฟาดไม่ให้หลุดเลยเดี๋ยวเลยเฮ้ยด่านนี้ โอเคมันมีเหล็กอยู่ตรงนี้ด้วยปึ๊บเก็บเหล็กครับเก็บเหล็ก แล้วก็อันนี้จะอยู่ตรงนี้เหรอว้าวดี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  ดีนะครับอือรู้สึกว่ามันดีมากเลยนะครับเซิร์ฟนี้ใครอยากเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้นะ โอเคไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ จะไม่ได้ยุ่งยากอะไรนักหนาเวลาโดดก็ เอ้ามันติดด้วยเหรอเดี๋ยวเอาเอาแบบนี้นะ มันติดอีก มันติดอีกโอ้ เดี๋ยว จะเอาไว้ตรง นี้แล้วกัน โอเค ก็พอจะได้เนาะโอเคเดี๋ยวเราเก็บ อันนี้ รออันนั้นก่อนดีกว่านะครับเก็บอันนี้ต่อไปตรงกลางขอสักสิบหกอันดิ โอเคแปดสิบไปเก้า เอ้ามาแย่งทำไม สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่สิบ เร็วสิบห้าสิบหกโอเคครับครบแล้ว แล้วเราก็จะต่อไปตรงกลางกันหรือว่าจะคุมเตียงดีครับโอเคได้บล็อกมาตั้งเยอะเลยทีนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวคุมเตียงก่อนนะมีคนคุมแล้วเราก็จะคุมเพิ่มนะครับโอเคเดี๋ยว คุมเพิ่มไปเลย รู้สึกแอดมินจะปรับปรุงใหม่ ตรงนี้ไม่มีต้นไม้นะครับโอเคเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ ไม่ชอบทางอันนั้นอะ เตียงนะเดี๋ยวสร้างเตียง โอเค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  อ๋ออืมจะคุมเตียงอ่ะอ่ะกันเลยกันเลย เดี๋ยวเราจะต่อไปตรงกลางแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวเราต่อไปช่วยเพื่อนดีกว่าอ๋อสีแดงมาถึงตรงกลางแล้วเร็วชะมัดเลย อืมสีแดงไม่ได้คุมเตียงเดี๋ยวระวังพังนะเว้ย ระวังพังนะเว้ยต่อมา เฮ้ยอย่ามาขวางอย่ามาขว ปึ๊บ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 อืมดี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  โอ้ยแม่งแหลกชิบเป่งแม่งเดินมาเดินลัดหน้าด้วยโอ้โหเจริญชิบเป่งเลยเว้ย โอเคเดี๋ยวผมจะทำการแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงดีครับ เดี๋ยวเราจะบุกดีไหมครับตอนนี้เรามากับบล็อกกับเหล็กแค่นี้เนาะโอเค สีแดงจ๋า คุมเตียงกันหรือยังจ๊ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่อะไรอ่ะนี่อะไรวะ เห็นแต่หัวเห็นแต่หัวอืมคิดจะแอบคิดจะแอบ บางทีก็แอบมีนะครับโอเคเดี๋ยวฟาดให้โอ้ยตกตกตก แหลกที่เป่งเลย โอ้โห นี่กูหายแหลกแล้วกูหายแหลกแล้ว กูหายแหลกแล้วโอ้โหแม่งมาแหลกตอนที่นี้อีก โอ้เวลาจะตีกันแม่งแหลกตลอดเป็นที่อะไรวะ โอเคเดี๋ยวเราเอาของโอ้ยเนาะ เฮ้ย ชักจะรำคาญแล้วเนาะ อีเหี้ยเอ้ย เอาบล็อกไป สัก สองชุดแม่งเลย รำคาญแล้ว เดี๋ยวเราเอาเอาดาบ หินไปด้วย เกาะก็เอาเกาะกากๆไปก่อน ดีกว่าได้ใช้นะครับอืม เป็นขี้อะไรมึงวะ เฮ้ยเจริญชิบเป่งเอ้ย โอเคดีกว่าได้ใช้ดีกว่าได้ใช้ ปึ๊บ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 โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะ เอามาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะบล็อกพวกนี้ก็อันนี้ก็ หายไปโอเค เดี๋ยวโอเคตอนนี้เราได้ pickaxe แล้วนะ axe นะครับ เช็ด axe pickaxe โหดๆด้วย ว้าวว้าวโอเคไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปบุกสีเหลืองกันเลยนะครับเมื่อกี้โอ้แก้แค้นนั่งสักหน่อยก็ดีเนาะ มันไส้ยิบหายเลยเว้ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันทำทางอะไรของมันเนี้ยไอ้พวกเนี้ย เดี๋ยวก็ตกนะครับ โอ้ สงสัยพวกมันเอ้าสีอะไรเนี่ย โอ้ สีผมแตกแล้ว ชิบหาย ไม่เลย ไอ้พวกนี้ก็ไม่ดูไอ้เหี้ยกูก็โอ้ มันมาตอนไหนวะ ได้มึงสีเหลืองไอ้เหี้ย เราจะไปแก้แค้น รอบหน้าแล้วกันเนาะเหี้ยไม่สีเหลืองครับ กูโปนะมึงนะเตียกนะมึงแตกนะใครเดี๋ยว เราจะไป หาห้องอื่นเล่นดีกว่าเนาะไปแก้แค้นห้องอื่นแล้วกัน สีเหลืองโคตรน่ามันไส้เลย สาเหตุเนี่ยผมจะไม่อยากอยู่สีเหลืองอะผมไม่ชอบสีเหลืองประจำแล้ว สีเหลืองนะผมไม่ค่อยอยู่ด้วยซ้ำ สูงสุดแค่ประมาณสองสองครั้งเองนี่ โอเคมาเดี๋ยวเราหาห้องใหม่เล่นดีกว่า แล้วแอดมิน แม่งแทนที่จะปรับหันหน้าไปทางป้ายแม่งเวลาหันหน้าไม่โคตรแหลกไอ้เหี้ยแอดเอ้ย เซิร์ฟนี้แม่งดีหรือไม่ดีเนี่ยโอเคเราเจอห้องแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ กดเข้าไปเลย หวังว่าคงจะทันนะ ขอให้ทันเถิด แม่งเดี๋ยว แล้วผมจะไปแก้แค้นใหม่นะครับโอเคไม่รู้ทันไม่ทันนะครับ มันคนเล่นเยอะไง โอเคน่าจะทันโอเคทันจริงด้วยนะครับ เดี๋ยวเรารอก่อนโอเคสีเขียวอยู่เหมือนเดิมเนี้ย เฮ้ยรู้สึกสีเขียวจะเต็มนะครับเดี๋ยวเราอยู่สีน้ำเงินก็ได้เนาะ โอเค สีน้ำเงินนี่ก็ เป็นสีที่ผมชอบอยู่เนาะกับสีแดงเนาะแต่ก่อนผมไม่ชอบสีแดงไง ทีนี้ผมรู้สึกเริ่มรำคาญสีเขียวแล้วเอ้ยไม่ใช่สีเหลืองโอ้โหแม่งพูดผิดขอสักสิบหกก้อนดิแล้วแล้วแล้วจะคุมเตียงอ่ะ วู้รอบรอบรอบผมไม่ค่อยชอบด่านนั้นอะ รอบนั้นยังแพ้เลยขนาดสร้างเป็นปราสาทแม่งเตียงโคตรหนาเหี้ยบอกบอกเลยกว่าจะทุบได้แม่งมันใช้เวลาเป็นชาติพวกผมตาย มันเอาอันนั้นมาด้วย pickaxe โหดๆนะ ผม <laughs> คุมด้วยบล็อกคุมด้วยทั้งอ่าหีบโอ้โหแม่งจะคุมอะไรเยอะขนาดนั้น แล้วทีนี้ไอ้พวกนั้นก็มาคุมด้วยบล็อกหนาๆอะไรบล็อกอะไรอะ เดี๋ยวช่างเค้กอันเดียวขอบคุณจ้าเดี๋ยวเราจะทำบล็อกแล้วกันเนาะ โอเคบล็อกออกมา เราได้บล็อกเอาเตียงบั๊กไอ้เหี้ย ช่างแม่งเฮ้ยคุมคุมไปคุมไป คุมคุมคุมแม่งเตียงบั๊ก เดี๋ยว จุ๊บจุ๊บโอเคเดี๋ยวเราคุมแค่นี้ก่อนเนาะ ก็ทำเพื่อไม่ให้ไม่ไม่ให้มีใครมามามาพังเนาะโอเค ที่เหลือเราก็นั่งจะเคลียร์พวกนี้อืม อืม อืมจะทำเหี้ยอะไรวะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาตรงนี้ออกดีกว่าเฮ้ยต่อไปนี้จะมา โอ้ย ทุบได้เหรอมึงออกดิ โอ้ พวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย เดินผ่านไปผ่านมาอยู่ได้แป๊บนึงได้ โอเคนึกว่าตะกี้เสียเตียงบักอีก ออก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 แป๊บนึงโอเคอ้าว ออกก่อนแป๊บนึง วัวแต่ไม่ได้เหี้ย เดี๋ยวเราจะเฮ้ยเฮ้ยเหล็กเหล็กเหล็ก ทำเหี้ยอะไรกันพวกมันวะ โอเคเดี๋ยว รู้สึก รำคาญกับสีตัวเองมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปบุกเว้ยตอนนี้ เราอยู่สีน้ำเงินครับ เราจะไปทุบ เตียงพวกที่ยังไม่ได้คุมหรือคุมนิดๆหน่อยๆนะโอเคเพราะที่เราจะทำได้นั่นเองเดี๋ยวเราจะไปสีแดงเนาะ สีแดงคิดว่า โอ้โหได้ข่าวว่าเจ๋งเหรอ แดงจ้าได้ข่าวว่าเจ๋งเหรอ ได้ข่าวว่าเจ๋งเหรอ เอ้ยทุบผมไม่ได้อะดิ เอ้า โอ้ยแล้วใครมาดันกูวะ บัดซบจิบหาย บล็อกแม่งโคตรเกลียดเหี้ยบล็อกแบบนี้ ไม่ว่าจะเซิร์ฟดีนะครับ ถ้ามี ถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยด้วย เป็นคนโมโหง่ายนะ แล้วเราเข้ามาทำอะไรนิดๆแต่ โอ้ยชักจะรำคาญไอ้นี่ละ ไว้แม่งตรงนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราทำเกาะไปดีกว่า pickaxe เดี๋ยวเราค่อยเอาทีหลังเนาะ รู้สึกได้แต่พวกกางเกงแค่นี้ ไม่ต้องเอาอะไรมากก็ได้เอาดีเอาดีไม่ต้องเอาอะไรมาก น่าโมโหชิบหายเลย เวลา stream น่าจะให้อันนี้หายไปดีกว่าฮะ เคียงหน้าเคียงตา สีเขียวสวัสดีจ้า สีเขียวเหรอสีเขียวเหรอสีเขียวเหรอฮะ มันไส้นะครับบอกเลยนี้สีแดงดีดี โอ้โหไม่ตีกูแบบเดียว กูตกเลย กูตกเลยบอกว่าขอสักแปดก้อนนี้ ไอ้นี่แม่งได้ของโหดแล้วแทนที่มึงจะไปบุกได้ ได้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  โอ้ยรำคาญเว้ยใครเดี๋ยวเราเอา pickaxe ไป ทุบเตียงคนอื่นกันดีกว่าเนาะไม่ต้องมา ทำเหี้ยหรอกหมูไอ้กระบองเพชร อือหือ สงสัยมันสร้างบันไดสวรรค์นะครับโอเคเป็นอะไรที่ดีนะครับเพื่อเราสร้างแบบนี้เราได้ไปสีอื่นๆง่ายๆเนาะไม่ต้องไปสู้กับใครกลางสนามนะครับ ตรงกลางนะครับไม่ใช่กลางสนาม เหี้ยสีอะไรเนี่ยสีเหลืองนะ ว้ายมันไส้จัง ดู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  มันข้ามไปเฉยๆเลย ตีมันตีมันเพื่อน ว้าเออมันโดนตก น่าเลยอีกสัส อีก อีก มาดิมาดิ หัวส้มมาดิหัวส้มหัวมิ กูยังไม่ได้ทำอะไร